สวัสดีครับพบกับ TKrangers ครับ เข้าเกมมาตอนเที่ยงคืนครึ่งอ่าเปิดกาชาทางบ้าน เจ็ดพัน รูบี้ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับช่วงนี้เห็นเขาบอกว่า rate เกียร์แตกมากๆนะอ่านะครับโดยเฉพาะอัพแสงอัพแสงก็คือชิ้นนี้ครับถุงเครื่องมือของเซนคูนะครับส่วนอื่นก็ เฮ้ยมีเกียร์ดีๆเยอะนะผมบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่ชอบ Ranger นะครับเปิดเกียร์ได้รอบนี้นะครับอ่าสำหรับคนที่อยากจะยกระดับทีมด้วยเกียร์นะครับโดนแน่นอนเจ็ดดาวน่าจะออกได้ดีมากๆครับส่วนช่องกลางนะครับ อ่าใครมีเบาล็อกอยู่แล้วยังไม่เคยมีเกียร์วิ่งนะ อันนี้ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่จะต้องเปิดนะครับเพราะว่าล็อกก็ยังเป็นล็อกส่วนปีนี้เนี่ยแสงจะมาแทนล็อกไหมพฤษภาคมลุ้นกันผมใช้คำว่ามีโอกาสที่จะเป็นตัว damage มานะแต่ถ้าเกิดจะมาแทนล็อกโดยตรงสมมติว่าล็อกเอาเป็นนะปัจจุบันนะตอนนี้นะ ผมว่าก็หาตัวแทนล็อกยากจริงๆ ผมว่าอาจจะไม่มีตัวแทนก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะยังไงครับโหอิจฉามากๆครับเซนคูก็มีนะครับด็อกเตอร์เซโนก็มีอ่ะผมไล่เปิดกาชาอยู่นะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันว่า ไอ ดี ทางบ้าน เจ็ดพัน รูบี้นะครับจะออกดีสักแค่ไหนอ่ะสมมติออกดีนะจะลองทรงลองสูตรครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวปุ๊บต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วแนะนำนั้น ACK นะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครพร้อมไปจัดกันที่ร้าน ACK นะขอได้ Ranger เกียร์แพ็คแจ่มๆจากร้าน ACK นะครับ อ่ะ ไอ ดี จากทางบ้านครับกราบขอบคุณน้องต้นกล้า ผมว่า Ranger เขาเขาแจ่มแล้วนะนี่แล้วก็มีล็อกครับฉะนั้นน้องบอกว่าอยากได้อัพแสงแล้วก็โดนแน่นอนนะครับคือจัดเลยนะ เจ็ดพัน รูบี้ครับ โอ้โหอันนี้ฟาร์มได้ริวซุยกันแบบว่าตึงๆเลยนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ Ranger นะครับ อ่ะคุณกินเก้าดาว max นะครับ อ่าเกียร์สวยอยู่เกียร์สวยอยู่นะครับอ่าล็อกนี่อยากได้ช่องกลางอัพแสงเน้นเลยอัพแสงนะ อ่าอุ้ยส่วนโอ้โหจริงๆเกียร์เขาก็ โอเคเมกูมินยังไม่มีเกียร์อ่ะเดี๋ยวขอดูเกียร์นิดนึงนะ อ่านะครับว่าต้องการจะ อ๋ออยากได้โดนเยอะหน่อยอ่าโดนไม่ค่อยมีครับส่วนช่องกลางก็อยากได้เพิ่มเติมอ่านะครับอ่าเดี๋ยวดูกิวนิดนึงครับ กิวของน้องต้นกล้านะครับอันนี้คือน้องบอกว่าเติมสดๆเลยครับพี่ อ่ะกิวนี้นะอ่ะใครที่อยากจะเข้ากิวก็พิมพ์ตามนี้นะครับก็ทักเพจ Facebook ไปตามนี้เลยนะ อ่านะครับสำหรับเพื่อนๆคืออย่างที่บอกว่า อ่าอยากให้อยู่ในกิลด์ไทยคุยกันง่ายคุยกันได้นะครับแล้วก็เติบโตไปด้วยกันเพราะว่าผู้เล่นที่อาจจะแบบว่าไม่ได้เติมเยอะแต่แบบว่าอย่างน้อยๆก็ขยันเล่นนะหรือไม่ก็สู้จนมี Ranger ตัวดีๆเนี่ยรวมกลุ่มกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราจะเดินเติบโตค่อยย้ายไปอยู่กิลด์ที่มันสูงขึ้นก็ค่อยว่ากันนะครับ อันจัดไป เจ็ดพัน รูบี้ครับ เข้าเกมมา อ่าเดี๋ยวเปิดก่อนนะอันเน้นตู้นี้ครับ อัพแสง ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวจะสลับตู้นะเพราะว่าเพิ่ม rate มีสองตู้นะครับอีกตู้หนึ่งก็น่าสนใจอยู่นะครับ อ่าเปิดรัวครับ เจ็ดพัน รูบี้รูบี้ครับ หมดเลยครับขอให้โดนเยอะๆขอให้ออกรัวๆขอให้ได้ตึงๆเดี๋ยวถ้าเริ่มเกลือผมจะออกเกมเข้าใหม่เอาไม่เอานะหกดาวนะ หกดาวไม่เอานะครับอ่าเพราะว่าอันนี้ผมเข้าเกมมาเป็นด็อกเตอร์เซโนเก้าดาวนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ผมจะเข้าเกมมาเป็นเซนคูเก้าดาว เฮ้ยคนอื่นเขาเรทแตกขอหมันๆหน่อยนะ อ่าเดี๋ยวเปิดห้ารอบก่อน ถ้าไม่มีเจ็ดดาวโดน นี่รีเกมแน่นอน อ่ามาแล้วหนึ่งชิ้นอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องแบ่งเปิดอีกตู้หนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดอีกทีหนึ่งก่อนโอเคมาแล้วหนึ่งชิ้นครับเดี๋ยวแบ่งเปิดอีกตู้หนึ่งก่อนเพราะว่าเมกุมินน่าจะอยากได้ ไฟอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนผมจำไม่ได้ละเจ็ดดาวน่าจะน่าจะไฟนะ ช่องกลางด้วยดิเพื่อนอัพแสง เฮ้ยเขามีล็อกแม็กอยู่ ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย อ่าตู้นี้ อ่าใช่โอเคนะครับอ่ะถุงมือดรเซโน เอามาจัดไปหน่อย อ่าส่วนเซนคูเป็นไฟอ่ะก็เปิดตู้นี้ เอาเกียร์ให้เซนคู เอาเกียร์ให้ดรเซโน ขออีกทีขออีกทีนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดไปถึงการันตีหนึ่งก่อนแล้วกัน การันตีหนึ่งเท่าไหร่วะสามพันเนี่ยโอเค เฮ้ยยังไม่ดี ยังไม่พอใจ ยังไม่ทะลักโอ้โหไม่ทะลักเท่าไหร่เลย เดี๋ยวก่อนนะเพิ่งออกเจ็ดดาวมาชิ้นเดียว เปิดมาแล้วพันสอง จึ๊บ จึ๊บ อัพแสง อัพแสง อัพแสงหน่อยพี่ โอ้โหอ่ะขอรีเกมดีกว่า โอเค รีเกมเรียบร้อยนะครับเข้าเกมมาเป็นเซนคูเก้าดาวโอ้โหปัดหลายรอบเลยปัดเป็นสิบรอบนะอ่ะเพื่อที่จะ ให้ออกนะครับ ไปลุยครับ เป้าหมายคืออัพแสงโดนไฟครับ ถ้าไม่ได้ขอให้ออกใน การันตีแล้วกันนะอ่ะไปครับ อัพแสงโดนไฟพี่ไป ป้าบ มาพวกนาฬิกาเบนเทนอะไรอยู่ในนี้นะไม่ใช่ว่าไม่อยู่นะแปดดาวเกียร์กบ แต่ rate มัน <laughs> rate มันห่วยเหลือเกินนะจริงๆดีนะครับอ่าเน้นไปที่นาฬิกาเบนเทนครับกับหมวกนะครับ อ่าเราได้ค่าดีก็ได้อยู่ผมว่าผมต้องสลับตู้แล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยวลองตู้แบบไม่มี rate สักทีหนึ่งอ่ะ เจิบ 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 โอ้ออกอันนี้นะหกดาว อย่าไปออกในการันตีนะเพื่อนนะอย่าไปออกในการันตีนะเอามา อัพแสง เรียกครับเรียกเลยอัพแสงคือเขามีบอสมี คือยังไงเขาได้แน่ๆล่ะหนึ่งชิ้นแต่ผมว่าอยากให้ได้ระหว่างทาง เยอะๆนะครับ เพราะว่า Ranger คือตัวค่อนข้างจะดีนะครับคือเกียร์ก็พอมีแหละแต่ว่าโดนนะอยากจะให้มีเยอะๆเพราะว่ามีเยอะมันมันมีทางเลือกเยอะนะเราจะได้แบบไปหยิบจับ Ranger ตัวอื่นๆมาใช้งานได้โอ้โหออกแต่เมดูซ่าจริงๆว่ะ อ๋อไอไอชิ้นนี้เหรอที่มันทำให้เป็นหินใช่ไหม โอ้ยพี่เอ้ยอ่ะสามรอบครับการันตีหนึ่ง ลุ้นระทึกครับตอนนี้ผมขนลุกเลยครับ ปวดคลีครับ โอ้ยลุ้นครับลุ้นครับคือเปิดให้ทางบ้านนะผมอยากให้เขาได้นะเพราะว่าเขาเติมนะ ยิ่งเติมมาสดๆนะครับ น้องต้นกล้านะ บอกว่า มันๆครับพี่ ไป เกรงไปหมดแล้วครับ อัพแสง โดนเยอะๆ โอ้โหออกชิ้นเดียวครับ แล้วเงียบกริบเลยพี่ อ่ะลงมาตู้ร่างต่อ เหมือนปืนจะออกง่ายนะ เอาสิออกง่ายๆให้ดูหน่อยไม่งั้นไม่เชื่อ มา อัพแสง โดนไฟ โอ้โหเกมขอเถอะผมเปิดให้คนอื่นเขานะเปิดให้ของตัวเองผมยังเฉยๆนะเพราะว่าอ่ะไม่ได้ก็ไปต่อครับ โอเคการันตีหนึ่ง เอาละ อ่ะไปครับ ลุ้นกันครับว่าจอกอะไรโดดหนึ่ง โดดสอง โดดสาม โดดสี่ โดดห้ามา ฮึบ โอ้โหอ่ะออกแปดดาว ก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่ช่องกลาง อืม อ้ายตายแล้วแต่ก็ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่ตรงที่ว่าออกแปดดาวนะครับเพราะว่าช่องกลางแน่นอนครับว่ามัน อ่ายกระดับ Ranger ได้นะครับ โอ้โหเมดูซ่าออกเยอะจริงๆเอาแบบผสมรวมได้ไหม ผสมรวมแล้วแบบ เลือกเป็นชิ้นอื่นได้ไหม ขอ โดนสัก หกชิ้นได้ไหมอ่ะได้มาหนึ่งละเหลืออีกห้า โอ้โห อ่า อ่ะอัพแสงระหว่างทางหน่อยสิ คือล็อกอะถูมือรอ ล็อกบอกว่าอย่าอย่าให้ถึงการันตีเรื่องนะเดี๋ยวการันตีเรื่อง เจ็ดพัน จะให้น้องต้นกล้าไปเลือกนะครับ อ่าเพราะว่ายังไงก็ เดี๋ยวผมให้ออกระหว่างทางก่อน โอ้โห ดูแลตึงแล้ว เอาหน่อยเพื่อน โอ้อันนี้เน่าอันนี้ไม่ดี เออผมไม่ค่อยเห็น นาฬิกาเบนเทนมาออกในเรื่องมันมีเลทอยู่ปะวะเดี๋ยวก่อนนะผมไม่แน่ใจละหรือว่าจะมีแค่แบบว่าเออจริงๆน่าจะมีไม่ใช่หรอ หรือว่ามันจะมีเฉพาะรอบปกติก็ไม่รู้ผมจำได้ว่าผมได้พวกแปดดาวเกียร์กบช่องกลาง อยู่หลายชิ้นนะครับ อ่าใครเป็นสายเกียร์มาบอกหน่อยนะครับว่าเนี่ยเปิดตู้ปกติผมไม่ได้เข้าไปดูเลทนะ โอ้ยแป๊บเดียวจะห้าพันละ ฮึบโดนหน่อยเพื่อน โดนสักทีหนึ่งสิ โอ้โห ไม่หมานเลย ไม่มีแหงแล้วพี่ อ่าสี่รอบครับการันตีสอง ฮึบ มา เกมมันใจโอ้โห โอเคอ่ะช่องกลางช่องกลางอ่ะได้ได้ได้อัพธาตุไฟมาแล้ว อ่าใส่ด็อกเตอร์เซโนได้ใส่ เมกูมินได้โอเค เอออันนี้ได้ช่องกลางนะ อ่ะอัพธาตุสงสัยจะได้ไปเลือกในการันตีสุดท้ายโอเคอะไรมานิดนึงก็ยังดี ก็ยังดีอ่ะเหลือโดนครับ เหลือโดนครับอ่ะขอโดนอีกสักสามชิ้นแล้วกัน เอานะ ฮึบ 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 โอ้โห อ่ะเอาปืนทะลักมาอีกหน่อยสิ ปืนนับธาตุ โอ้ท้อใจครับเพราะว่า เออ เสื้อผมหมดสต็อกไปแล้วนะอันนี้ต้องกราบขออภัยด้วย สปอนเซอร์ไม่เข้านะหมดงบไปแล้วครับ หมดงบไปเรียบร้อยนะครับอ่าไว้เดี๋ยวมีสปอนเซอร์เข้านะเสื้อจะเอาไว้ จัดกิจกรรมแจกครับหรือว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอันดับตันใจอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทักกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนถ้าถ้าผมเปิดไม่ได้โดนอีกเลย เดี๋ยวผมให้เสื้อของ LINE Rangers แล้วกันเพราะว่าเสื้อ ที เค ผมหมดแล้ว อ่าเดี๋ยวผมส่งเป็นอันนี้ไปเลยดีกว่าอ่าไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปทักน้องดูอีกทีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าน้องเขามี เออเหมือนน้องคนนี้เขาจะให้โค้ดเสื้อผมแต่ว่าไม่ได้ให้โค้ดแบบว่าจะให้ผมไปกด อะไรประมาณนี้ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปทักหลังไปดูอีกทีนึง อ่านะครับเผื่อจะได้ไปส่งเพราะว่าเขาให้มาเปิด เจ็ดพัน นะเปิด เจ็ดพัน คือผมจะ อ่าให้ของ อ่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆครับไม่ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะ อ่าโดนสองอันนี้ต้องโดนเจ็ดนะครับโดนสามมา สี่มา ห้า หกหมานหมานหน่อยพี่เอ้ยชึบ เอออัพแสง เออแต่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปคุยกับน้องผมน่าจะต้องให้ของสักอย่างหนึ่งแต่เสื้อ ที เค หมดแล้วตอนนี้มีเสื้อ LINE Rangers ผมไม่รู้ว่าน้องเขาจะเอาหรือเปล่านะเพราะเหมือนน้องเขาไม่แน่ใจว่าน้องอยู่ต่างจังหวัดไหมเดี๋ยวค่อยไปทักคุยกันอ่าผมมีเข็มกัด มีการ์ดสิบเอ็ดปีอ่าเดี๋ยวส่งให้เอาแบบนี้ดีกว่าใครใครมาเปิดกาชานะครับ ขั้นต่ำ ห้าพัน นะ Ruby Android นะครับ Ruby Android นะครับ ขั้นต่ำ ห้าพัน Ruby นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะส่งเป็น การ์ดสิบเอ็ดปีกับเข็มกัดแล้วกัน เพราะว่าเสื้อมาหมดละ อ่าเดี๋ยวเกิดเปิดเจ็ดพันเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเคสนี้เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าน้องอยากได้เสื้อไหม เดี๋ยวไปส่งการ์ดกับเข็มกัดให้แล้วกันนะ ผมพอจะมีอยู่นะครับ เออ เพราะว่าขายไม่ออก ขายไม่ออกก็ต้องเอามาแจกนะ เออ นะครับ อันนี้ถือว่าแจกเลยกัน เดี๋ยวหลังไมค์ค่อยไปว่ากันอีกทีนึง อันนี้คือกลายเป็นตลกอยู่เหมือนกันนะ ออกออกแปดดาวมากกว่าเจ็ดดาวครับบอกผมนี่ถือว่าแปลกแล้ว โดยปกติผมไม่ค่อยเปิดได้ แปดดาวสักเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย เอาโดนเพิ่มหน่อยสิวะ เอ่ออย่างนี้ของน้องต้นกล้านะ เจ้าตัวไปเลือกเลย เพราะว่าอย่างเงี้ยอัพแสงมันออกไปแล้วใช่ไหมพออัพแสงมันออกไปปุ๊บอะ แล้วน้องคือใส่บอสแน่ๆแล้วล่ะหนึ่งตัวนะครับ คราวนี้เนี่ยโดนอ่ะ น้องอาจจะมีไม่เยอะ ต้องไปตัดสินใจแล้วว่า เฮ้ย จะเอาเป็นเกียร์ที่มันหายากไหม เพื่อเอาไว้ support ตัวในอนาคต อันนี้คำแนะนำของผมนะ อ่านะน้องต้นกล้าต้องไปตัดสินใจเองนะครับ ถ้าสมมติอัพแสงไม่ออกเป็นผมนะ ผมจะเลือกอัพแสงอีกชิ้นหนึ่งเพราะว่า การคาดเดาของเดือนพฤษภาคมเนี่ย มันเป็นรอบแสงใหม่ ซึ่งรอบแสงใหม่ปุ๊บเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้เลยดีกว่า เผื่อออกอีกชิ้นนะ คาดเดาว่าจะมีแสงใหม่มา และคิดว่าน่าจะเป็นทาง damage อ่า คือดูดูจากเกียร์ของรอบนี้นะ เกียร์อัพแสงมันไม่มีพลังชีวิตเนี่ย ฉะนั้น Ranger มันอาจจะเป็นพวกทางป่วนยืนไกลๆตัว damage ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีค่าพลังชีวิตก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ใช่พลังเป็นงานคาดเดานะ คือปีนี้เราคาดเดาอะไรไม่ได้เลย เอาตรงๆ โอ้โห ปวดหัวตึบเลยครับพี่ แปลกครับไม่ออกโดนเลยนะครับ น้องบอกอยากได้โดนเยอะๆ แล้วก็อยากได้อัพอ่าอยากได้อัพแสงอ่ะแต่ว่าอัพแสงหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งพันสุดท้ายเดี๋ยวส่องก่อน <laughs> ทำใจก่อนทำใจก่อนนะ เออครับเนี่ยได้ปืนมาชิ้นเดียวครับ ปืนน้ำ ทีนี้จริงๆถือว่าใส่ได้กับ Ranger ทุกตัวนะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำครับ เพราะว่าพลังโจมตีรวมปล่อยตัวไวโดนแน่นอนเนี่ยมัน support ได้หมดเลยนะครับ ส่วนช่องกลางเนี่ยโอ้โหวันนี้คือมาสามชิ้นผมว่า พอได้พอได้ เออ อ่ะ อ่ะเปิดอันนี้สักสองรอบแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเปิดตู้ ข้างล่างนะครับเพราะว่าเลือกผมจะไม่ได้เลือกให้นะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าตัวเลือกนะครับเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวผมไปคุยกับน้องต้นกล้าอีกทีนะครับว่า อ่าบ้านอยู่ตรงไหนอยากได้อะไรนะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ไปที่ตู้ Ranger แล้วเพราะว่ากดรับมาหมดแล้วนะครับ อ่าส่วนตู้นิดนึงนะตู้ Reward Adventure นะครับเออโค้ดต้องมีอยู่ในมือแล้วไม่ใช่ว่ามาไล่กดตอนนี้นะบางคนมาเติมตอนนี้แล้วแบบเจ้าเสื้อไม่ได้นะครับมันน่าจะโค้ดน่าจะหมดแล้วโค้ดต้องต้องกดไปก่อนหน้านี้แล้วก็ไปกดที่ตู้นะครับพอไปกดที่ตู้ปุ๊บสมมุติว่าของมันหมดแจ้งใน บัญชีไลน์ อ่าของผมมาแจ้งบัญชีไลน์ไปแล้ว แล้ว เหมือนเขาไม่ได้แก้โค้ดหรือไงก็ไม่รู้ครับมันบอกว่าโค้ดหมดไปแล้วผมก็แจ้งมันบอกว่ามันขึ้นว่าไม่มีโค้ดเขาก็เลยส่งพัสดุมาให้อ่ะแต่ไม่รู้จะส่งมาวันไหนนะเขาก็จะมีแบบฟอร์มมาแบบฟอร์มนะครับมาให้กรอก อ่านะว่าส่งไปที่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวรอส่งมานะของผมเป็นเสื้อนะครับเพราะว่า ไปกดเสื้อแล้ว อ่าของหมด อ่าไปกดอีกทีนึงครับโค้ด บอกว่าใช้ไปแล้วเออแล้วมันนั่ง บี ที เอส ทีนึงอะผมนั่งไกลนะไปร้อยกลับร้อยครับสองวันก็ตีร้อยแล้วเปลืองครับ เออเขาก็เลยบอกอ่ะส่งให้เลยครับ เนี่ยมันมีออกอยู่เนี่ยเห็นไหมแล้วทำไมมันไม่ออกนาฬิกาเบนเทนบ้างวะ โอ้โหเกม โคตรเลยครับ อ่าอ่าผมขอเปิดตู้นี้แล้วกันเพราะว่า จะได้โดนไฟสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้เอาไปใส่ตัว เมกุมินนะออกออกหน่อยเถอะออกหน่อยเถอะ โดนไฟครับสักชิ้นหนึ่งทิ้งทวน เหนื่อยครับเอาบทสรุปก็ตามเดิมนะครับว่า ได้จากระหว่างทางเอ่อแล้วก็การันตี อ่าได้จากการันตีหมดเลยนี่หว่ามีมีชิ้นนี้ออกระหว่างทางมาชิ้นหนึ่งครับการันตีออกสองอันนี้นะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับได้อัพธาตุไปใส่บอสอ่าส่วนอันนี้ก็เลือกเอาครับอันนี้ก็ไปใส่ได้หมดนะจะใส่อ่าตัว อ่าเซนคูก็ได้ครับเมกุมินก็ได้ครับส่วนโดนได้น้อยไปหน่อย อ่านะส่วนตัว น้องต้นกล้าครับการตีเลือกผมจะมาเลือกให้นะไปตัดสินใจเอานะว่าแบบว่าเฮ้ยจะเลือกเป็นโดนไหมหรือจะเลือกเป็นเกียร์หายากเพราะว่าถ้าสมมติเป็นโดนอ่าอัพอัพอัพแสง ใส่ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเดือนหน้ามันจะมีอีกตัวหนึ่งโหอันนี้คือตัวนี้จะโหดเลยนะอ่าเดือนหน้าเดี๋ยวมันมีแสงเป็นตัวหนึ่งซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นในทางไหนก็อยากให้มันใช้คู่กันยังไงผมคิดว่าล็อกไม่น่าจะโดนเบียดหลุด แบบถาวรนะแต่เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับอ่ะกราบขอบคุณน้องต้นกล้าอีกทีนะครับก็เอา เจ็ดพัน รูบี้มาให้เปิดเดี๋ยวผมส่งของไปให้เดี๋ยวไปทักคุยกันหลังไมค์ว่าอ่าจะส่งอะไรไปให้เพราะว่าเขาเหมือนจะให้ผมจะให้เสื้อผมอะแต่ว่าเขาไม่ได้ให้โค้ดนะเออไม่แน่ใจว่าอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไงนะครับอากราบขอบคุณน้องต้นกล้าอีกครั้งหนึ่งครับก็ ขออภัยด้วยได้โดนน้อยจริงๆแต่ว่าโอเคละช่องกลางถือว่าพอใช้ได้สำหรับผมผมถือว่าสอบตกไปนิดนึงนะเออนะครับแต่ก็ยังดีแหละดีกว่าแบบไปได้เลือกชิ้นเดียวโอ้โหอันนั้นคือหนักหน่วงเลยจริงๆเพราะว่ามีคนก็ไปถึงประมาณนั้นครับอ่ะใครอยากลองทรงลองสูตรนะผมเข้าเกมมาเป็นเซนคูเก้าดาวเพื่อเปิดเกียร์นะครับก็ลองดูแล้วกันนะอ่ะส่วนสูตรกระโดดของผมเนี่ยอุ้ย สูตรใครสูตรมาแล้วกันติดตามดูในคลิปแล้วกันของผมส่วนใหญ่จะกระโดดห้าครั้งทำมายาวนานแล้วแล้วก็เปอร์เซ็นต์ เกลือน้อยมากคือไม่ค่อยจะออกหกดาวน้อยน้อยมากจริงเปอร์เซ็นต์แบบต่ำเลยครับอ่าการันตีครั้งแรกกระโดดห้าการันตีครั้งที่สองกระโดดเจ็ดอ่ะนะครับแล้วก็ท่องสูตรไป เออเดี๋ยววันออกเองครับอ่ะใครอยากลองทรงลองสูตรครับก็ไปจัดกันได้ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวกับ Ruby ต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วแนะนำร้าน เอ ซี เค นะแต่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ใต้ description คลิปนะครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพร้อมไปจัดได้เลยขอได้ Ranger เกียร์แพ็คจำจำจากร้าน เอ ซี เค นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ